เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับผม Gwonyoung นะครับผมในเกม Roblox นะครับ map Anime Ranger X นะครับกับ Guide for Beginner ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับผม คือเมื่อคืนนะครับท่านผู้ชมคือจริงๆผมตั้งใจไว้ว่าจะตั้งAFK หาเกียร์ไว้เนาะจากที่ผมเคยพูดไปใน EP ที่ 2 แต่ทีเนี้ย มันก็อัปเดต ซึ่งก็รู้อยู่แล้วแหละครับ ก็เลยไม่ได้ AFK เลยก็นั่งรออัปเดต แต่กว่าจะเปิดก็ดึกอยู่อะครับท่านผู้ชมประมาณตี 2ได้มั้ง กว่าบอสเขาจะเปิด map ซึ่งอัปเดตนะครับเป็นอัปเดต6เนาะเป็นอัปเดต โซโล่นะครับ ก็คือตัวละครจากโซโล่เนี่ยสามารถ EVO ได้หมดเลย ตัวของซนเนี่ยครับ ตัวของทรงเนี่ยจากปกติที่ EVO ได้ 1 ขั้นเนาะตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาได้อีก 2 ขั้นนะครับผมก็รวมทั้งหมด ทรงเนี่ยสามารถ EVO ได้ 3 ขั้นเลย ผมว่าเดี๋ยวเราจะพามา หาทรงนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมมาทรงมันสามารถหาสุ่มได้จากตู้เลยเนาะ เนี่ยก็จะมีชาแฮอินเข้ามาด้วยครับ แล้วก็ทรงผมเพิ่งเลือกเป็นทรงแล้วก็สุ่มออกมานะครับ แล้วก็ตอนนี้มี story mode มาใหม่เป็น story mode ของด่าน โซโล่นะครับเนี่ยของ EVO ของทรงก็หาได้จากในนี้เลย สามารถหาของ EVO อิกิได้ด้วย นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอน EVO ทรงไป พร้อมๆกันเลยนะ อันดับแรกเดี๋ยวต้องให้ทุกคนไปเล่นโหมด story ก่อนนะครับ คือ <coughs> ทรงเนี่ยมันตอนนี้กลายเป็นตัวละครที่เหมาะกับมือใหม่มากเลยครับ แต่ แบบว่าคือมันก็ทำยากในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไป คือถ้าไปเทียบกับตัวละครแบบ อย่าง ดิโออะไรเงี้ยผมว่าทรงอะทำมาน่าจะคุ้มกว่าครับ เพราะมันสามารถเอาไปลงอีเวนต์โบลอสได้ คือจริงๆทรงเนี่ยถ้าทำจริงๆอะทุกคนประมาณ 2 วัน นะครับ วันหนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วด้วยซ้ำครับสำหรับทรงเนาะ ผมว่าเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมเคลียร์ถึงด่านสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันครับ อ่ะตอนนี้ผมก็ได้ทำการเคลียร์story ของด่านโซโล่เสร็จหมดแล้วเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ก็ อย่าลืมไปใส่โค้ดกันด้วยนะผมเพิ่งนึกออกนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ไปหมดแล้วเนาะเดี๋ยวผมก็ใส่ ตัวของโค้ดไว้ใต้ description นะครับ ต่อมาที่จะพูดถึงก็คือการ evo ตัวทรงนะครับผม ทรงจินูเราเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันจะสามารถ evo ได้ทั้งหมด 3 ขั้น โดยที่ขั้นแรกอ่ะมันต้องใช้ Karmic Dagger ก่อนนะครับ ซึ่ง Karmic Dagger หาจากไหนก็ครับเอาจากโต๊ะนี้ได้เลย นะครับท่านผู้ชมอยู่ไหนวะ นี่ครับมันก็จะมีของแต่ละอย่างที่ใช้อยู่ คือเห็นไหมอย่างที่ผมบอกไปว่าแต่ละอย่างหาจากไหนก็กดดูเอาได้เลย แล้วก็ Ranger Crystal Ranger Crystal เนี่ยหาได้จากโหมด Challenge เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมหรือไม่ก็ซื้อจากโหมดไม่ใช่ครับซื้อจากนี่ อุซบ นี่นะครับ สามารถซื้อจากอุซบได้ นี่ซื้อมาอีก 8 อัน นี่ผมก็ได้พอดีแล้วก็อีกอันนึงหาจากโหมด challenge ตรงนี้นะ อยู่ข้างๆเพย์เนี่ยกดว้ามาตรงเนี้ยแล้วก็เลี้ยวขวามาก็จะเจอ อันนี้จะสุ่มทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ มันจะรีห้องทุกๆ 1 ชั่วโมงก็คือมาลงหาได้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญชา Ranger ผมแนะนำให้หาไว้ก็ดีนะ Ranger หาไว้ครับเดี๋ยวผมจะมา ครับคามิ Ranger แล้วก็จะ EVO ให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ตัวของ stat ทรงเนี่ยให้ผมแนะนำนะครับ ทำเป็น SSS ด้วยก็พอนะครับ 3S เพราะว่า มัน EVO ได้ 3 ขั้นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าพอ EVO ขั้นนี้ไปของผมก็จะเป็น O ลบใช่ไหม แล้วขั้นที่ 2 ก็จะเป็น O แล้วขั้นสุดท้ายก็จะเป็น O บวก โอเคเดี๋ยว EVO ตังพอไหมเนี่ย วายตังไม่พอ สวย เอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ผมก็ได้ของ EVO ขั้นแรกของทรงมาแล้วเนาะเดี๋ยวต่อไปเราไป AFK หา จิ๊กซอว์นะครับ จิ๊กซอว์ของทรง ในการ EVO ขั้น 2 และ 3 จิ๊กซอว์เนี่ยจะใช้รวมๆทั้งหมดประมาณไม่ใช่ประมาณนะครับ ก็คือใช้รวมทั้งหมด110 อันนะครับ ในการทำทรง 3 ขั้น แล้วก็ดาบอันเนี้ยครับมีโอกาส drop ใน story 10 เท่านั้นนะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นดาบที่เอาไว้ EVO อีกิต นะครับ ซึ่งอีกิตเนี่ยเป็นตัว Secret นะครับ ตัวลับจาก ตู้นะครับ rate up เนาะ ตู้บนนี้เลย 500 บาท500 เพชรตรงนี้ เป็นตัวตู้นะครับผม มีโอกาสออกประมาณ 0.7 หรือ 0.4 ไม่รู้ ผมไม่แน่ใจ ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมน่าจะต้องไป AFK ก่อนเนาะ AFK หา จิ๊กซอว์มา EVO ให้ทรงก่อน เดี๋ยว น่าจะโผล่มาอีกทีตอน EVO ขั้น 2 ได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีตัง EVO ขั้นแรกอยู่แล้วด้วยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต ตัดไปถึงตอนนั้นเลยนะครับผม โอเคครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ไปทำการฟาร์มจิ๊กซอว์เนาะที่เอาไว้ใช้ EVO ทรงมา จนสามารถ EVO ขั้นที่ 2 ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีตังพอ EVO ขั้นที่ 1 แล้วด้วย เดี๋ยวเรามา EVO กันก่อนเลยนะ ก็ confirm ไปเลย แล้วก็อีก 1 ขั้น นี่ครับ ก็พอใช้ละ ปึ๊บ เรียบร้อย ทีนี้นะครับท่านผู้ชมคืออย่างนี้ ขั้นต่อไปอะครับ มันจะต้องใช้จิ๊กซอว์เพิ่ม เพราะว่าเราต้อง craft Soul of the System มาเนี่ย มาเพื่อ Evo เนาะแล้ว Soul of the System เนี่ยใช้ไอ้นี่ Unactivate System เนี่ย3อัน ซึ่ง Unactivate System เนี่ยก็ craft จากจิ๊กซอว์รับ ซึ่งใช้ 60 อัน เนาะคือหมายถึง 3 อันเนี่ยจิ๊กซอว์จะใช้ทั้งหมด 60 อัน หรือก็คืออันละ 20 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปทำการฟาร์มหาอีก นะครับ เพื่อที่จะมา EVO คาอัพของ EVO ทรงขั้นสุดท้ายนะ ที่เป็น Secret อันนี้ นะครับ ไปเดี๋ยวเราลงฟาร์มกันต่อครับ ฟาร์มกันต่อแบบยาวๆ อ่ะเรียบร้อยครับท่านผู้ชมผมได้ทำการฟาร์ม มาจนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะมาทำการ ครับเนาะ มาเลย3อัน แล้วก็ครับ Soul of the System ต่อ นี่ แต่ก่อนที่จะ Evo ทรงได้นะครับมันยังเหลือขั้นตอนสุดท้ายอยู่นะครับก็คือ Raid นะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นอันนี้ไหม System Core หาได้จากไหนหาได้จากการลง raid ซึ่ง เราก็ต้องไปเคลียร์ raid ก่อนนะครับ ถ้าคนดูเข้ามาที่หน้าเนี้ยแล้วเห็น raid อันอื่นล็อกอยู่เนี่ยคนดูไม่ต้องสงสัยนะครับคนดูจะต้องทำการเคลียร์ raid ทั้งหมดก่อนเนาะ ถึงจะสามารถมาเล่น raid ของ โซโล่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เริ่มเคลียร์เลยตั้งแต่ด่านหนึ่ง นะครับ โอเค น่าจะใช้เวลาเคลียร์ไม่นานมั้งครับบอสเลือด EM 260M ไหวไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวคือ raid อะครับบางตามันจะมี bug ที่ บอสจะไม่เกิดอยู่อันนั้นนะครับจะทำให้ผ่านได้ง่าย คนดู บอสเลือด 260M นะฮะ ตอนนี้ผมก็ ยืนตีมา ได้สักพักแล้วก็จะตายแล้วแต่คิดว่ามันน่าจะมีบอสอีกตัวอยู่ แต่คิดว่าน่าจะไหวแต่ใช้เวลาในการเคลียร์นานมากนะครับคือถ้าคุณดูทำเกียร์อะไรมาหมดแล้วผมว่าน่าจะใช้เวลาจบไวกว่าผมนะ แต่คืออันนี้ผมแบบไม่มีอะไรเลยแบบไม่ได้ฟาร์มเกียร์อะไรมาเลย ก็เลยอาจจะใช้เวลาหน่อย คือ สุดท้ายแล้วครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณดูฟาร์มเกียร์มาเลยมาตั้งแต่แรกนะก่อนมาหาตัวละครน่ะ คือมันก็สบายกว่าอยู่แล้วครับ เนี่ยเห็นไหมคือต่อให้ผมมีทั้ง 0.1 เวล100มีเอโตะ 0.1 เวล100แต่แบบเกียร์มันน้อยอ่ะมันก็เลย โอ้ยมี cutscene มันก็เลยทำให้ใช้เวลานานนะฮะ เรียบร้อยครับคนดูตอนนี้ผมก็ได้ทำการเคลียร์ด่าน raid นะไปจนถึง ด่านของโซโล่เลเวล4ละ Act 4แล้วเห็นไหมครับเนี่ยคือ ของที่เราจำเป็นจะต้องเอามาใช้ในการ EVO ทรง Secret เนาะส่วนอีกอันนึงอันนี้เอาไว้ EVO เบรุนะครับก็หรือก็คือไอ้เจ้ามด คือจริงๆเนี่ยการฟาร์ม raid เนี่ยคือนอกจากจะได้ของมา EVO แล้วผมว่าก็คุ้มกับมือใหม่ด้วยนะครับที่จะได้จาก ที่จะได้พวก gem พวกนิวแล้วก็พวก reroll doctor stat boost อีก คือมันค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ทำการ ฟาร์มก่อนแล้วกัน นะฮะเดี๋ยวฟาร์มเสร็จแล้วเดี๋ยว เราก็จะได้มา EVO ทรงกัน ไม่รู้จะนานเท่าไหร่ คือจริงๆตัวละครทรงเนี่ยมันทำไม่ยากหรอกครับ มันขึ้นอยู่กับดวงคนดูด้วยเนาะว่าแบบ ลงกี่ตากี่ตาถึงจะ drop นะครับผมเมื่อเดี๋ยวขออนุญาตไปลงก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ผมได้มาแล้วครับ นี่ เห็นไหม คือจริงๆเนี่ยใน raid เนี่ยอัตรา drop มันอยู่ที่ประมาณ 0.75% นะครับ แต่ถ้าคนดูดวงดีนะ ก็จะ แป๊บเดียวนะ เหมือนผมลงไปกี่ตาไม่รู้ผมจำไม่ได้ ผมทิ้งแบบ AFK เอาไว้นะครับ แล้วก็พับจอไปทำอย่างอื่นเนาะ แล้วแบบพอพับจอมาอีกทีนึงเกมมันจบพอดีใช่ไหมครับ ผมก็ เห็นว่ามัน drop พอดีก็เลยออกมา คือทำทรงเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่ามันหาตัวละครไม่ยากครับ แล้วก็ทำ EVO ขั้น 1 ขั้น 2 เนี่ยไม่ยาก แต่ว่า มันอยู่ที่ดวงนะครับ EVO ขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 เนี่ย อ่ะ มา เดี๋ยวเรามา EVO กันเลยดีกว่า ทีนี้ผมจะได้มีตัวแบกละ เรียบร้อยนะครับ ซงจินอูระดับ 4 เขียดนะ ร่างนี้จะเป็นใส่ชุดสูทเนาะ โคตรเท่ นี่แต่ร่างนี้ไม่มีหน้านะฮะ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้มั้งแหละครับเดี๋ยว EP ต่อไป คือถ้าสำหรับใครที่ลง ตัวละครด่านพวกลงพวก raid อะไรไม่ไหวเงี้ย ตัวละครยังมีไม่เยอะพอหรือแบบยังไม่มีตัวแบบช่วยแบกนะครับ เดี๋ยวผม part หน้าผมจะมาพาหาตัวละครที่แบบ ช่วย buff โหดเลย นะฮะ จะเป็นตัวละครที่อยู่ตรงนี้ นะฮะ Trial นี่เห็นไหม จะเป็นตัวละครพวกนี้นี่แหละ แต่อาจจะเริ่มต้นที่ตัวนี้ก่อนนะ กริฟฟิธ เนาะ เพราะเป็นตัวละครที่ buff โหดมากๆ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในประตูกริฟฟิธเนี่ยก็ช่วย buff ได้ดีเหมือนกัน นะครับ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้านะครับ ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน อย่าลืมติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในอนาคตต่อๆไปนะครับผม